รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในบ้านเมืองนั้น มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี แต่หากอยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดี ไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รางวัลประธานโล่เกียรติคุณและเข็มเชิดชูเกียรติประชาบดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ทำคุณประโยชน์ดีเด่น แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก จากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศ ประเภทสื่อที่นำเสนอกิจกรรม ที่เป็นประโยชน์แก่ผู้อยู่ในภาวะยากลำบาก
บริษัท เอ็ม เอส เอส Cable ที วี จำกัดสาขาพิษณุโลกร่วมกับ หนังสือพิมพ์เสียงมหาชน เสนอ
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตนแต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา
สนับสนุนการทำความดีโดย สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม สจเศรษฐากิติจารุลักษณ์ ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ศูนย์รวมสินค้าโอท็อปทั่วไทย ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ สะอาดปลอดภัย ไร้เคมี ยาน้ำมันผสมไพลได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ใส่แผลแก้คัน รักษาริดสีดวงทวาร แมลงสัตว์กัดต่อย ปวดฟันหายใน สิบ นาที ไม่มีส่วนผสมของเมทิลเซลิไซเลตที่ทำให้ระคายเคืองผิว และสมุนไพรคลายอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย เพียงฉีดพ่นไม่ต้องนวดก็หาย สบาย และยังมีผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายอีกมากมาย เชิญแวะชมสินค้าได้ที่ วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรบึงพระ โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สาม ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง หก สี่ แปด สอง เก้า ห้า ช่วงคอยความหวัง เมื่อประเทศชาติและบ้านเมืองไม่สงบสุข ส่งผลทุกข์ถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกิดโครงการสมานฉันท์สู่ครอบครัว เพื่อรวมตัวให้คนไทยรักสามัคคี นำโครงการสมานฉันท์ผู้ด้อยโอกาส ผู้ทุกข์ยากทุกครอบครัวทุกพื้นที่ พมจ.พร้อมจิตอาสาพาทำความดี ทุกพื้นที่ทุกอำเภอร่วมมือกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้ ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ขอเสนอสกู๊ปพิเศษในโครงการสมานฉันท์เพื่อผู้ด้อยโอกาสจังหวัดพิษณุโลก ในการลงพื้นที่ในครั้งนี้เมื่อวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีคุณกันธยาผู้สวัสดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของอำเภอนครไทย ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้เยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวผู้ที่ด้อยโอกาสทั้งหมด หก ครอบครัวด้วยกัน พร้อมกับมอบถุงยังชีพและเงินสงเคราะห์ครอบครัว ครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท เรามาดูรายละเอียดชีวิตความเป็นอยู่ของแต่ละครอบครัวพร้อมๆกันนะคะ ครอบครัวที่หนึ่ง ตาเหวียน คงหนองลาน อายุ เจ็ดสิบห้า ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบสาม หมู่ที่สาม ตำบลนาบัว อำเภอนครไทย อาศัยอยู่คนเดียว มีลูกสองคน แต่ไม่เคยกลับมาดูแลพ่อของตนเอง สภาพบ้านเป็นกระท่อมทรุดโทรม อาสาสมัครผู้สูงอายุเป็นคนดูแล สภาพร่างกายของตาเหวียนพิการขา ไม่ได้เงินเบี้ยผู้พิการ เพราะว่าตาเหวียนยังสามารถช่วยเหลือดูแลตัวเองได้บ้าง ครอบครัวที่สอง นางชัญญาชัยวัน อายุ ห้าสิบแปด ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หก หมู่ที่หนึ่ง บ้านหนองกระดาษ ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย ภายในบ้านหลังนี้ พักอาศัยอยู่ด้วยกันสามคน มีลูกสาวอายุ สามสิบสี่ ปี สามีของนางชัญญาพิการขา สาเหตุคือถูกยิงที่กระดูกสันหลัง ตอนอายุได้ สิบแปด ปี เป็นเหตุให้พิการขาเดินไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ส่วนลูกสาวก็พิการขา พัฒนาการช้า ด้านสมองและสติปัญญา สภาพบ้านนั้นทรุดโทรม อาสาพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในพื้นที่เป็นผู้ดูแลครอบครัวนี้ ครอบครัวที่สาม นางอัมพานเที่ยงคำ อายุ สี่สิบหก ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสามสิบห้า หมู่ที่ เก้า ตำบลบ้านพร้าว อำเภอนครไทย นางอัมพานพิการระดับสาม สามีทิ้งไป สิบ กว่าปีแล้ว ภายในบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกันอีกสองคน ได้เพื่อนบ้านคอยดูแลด้านอาหารการกิน คุณอัมพาเหมบุรุษ อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นคนดูแล ครอบครัวที่สี่ นางผูกคำสนิท อายุ หกสิบเจ็ด ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หกสิบแปด หมู่ที่ เก้า ตำบลห้วยเฮีย อำเภอนครไทย ในบ้านหลังนี้พักอาศัยอยู่ด้วยกันสามคน โดยมีลูกหนึ่งคน และสามีนางผูก พิการตกบ้านเป็นมา สิบแปด ปีแล้ว ครอบครัวที่ห้า นายเงินสนใจ อายุ หกสิบห้า ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบสาม หมู่ที่ สี่ ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย พักอาศัยอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพังคนเดียว ไม่มีครอบครัว พ่อแม่เสียชีวิตไปหมดแล้ว นายเงินเป็นอัมพาตครึ่งตัว เป็นมาได้ประมาณ แปด เดือนแล้ว มีรายได้จากเงินผู้สูงอายุเท่านั้น ครอบครัวที่หก นายโพสุดาแก้ว อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี พักอาศัยอยู่บ้านเลขที่ ห้า หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลห้วยเฮีย อำเภอนครไทย ตาโพมีโรคประจำตัวหลายอย่าง ลมชัก เบาหวาน ความดันสูง ไม่สามารถประกอบอาชีพอะไรได้เลย อาศัยอยู่คนเดียว มีเพื่อนบ้านคอยดูแล ภรรยาเสียชีวิตไปแล้ว มีลูกสองคน แต่ลูกไม่เคยมาดูแลผู้เป็นพ่อเลย สภาพบ้านกระท่อมหลังเล็กๆ สนับสนุนการทำความดีโดย ร้านโชคเจริญพาณิชย์ ถนนสนามบิน
เรียนดี เข้าใจง่าย ใช้ภาษาอย่างถูกวิธี ต้องที่ มาย อิงลิช
ขอเชิญลิ้มลองข้าวผัดปลาทู ข้าวผัดแกงเขียวหวาน ข้าวผัดต้มยำทะเล ข้าวไข่ห่อ อาหารตามสั่ง รับทำข้าวกล่อง กับร้านอาหารจานเดียวอยู่ ถนนพระองค์ขาว ติดโรงแรมเกียรติวิมล ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า
ช่วงสร้างพลังใจ และในวันนี้ได้มีคณะผู้ที่ใจบุญใจกุศลจากโครงการ ร้อยดวงใจทำความดีถวายแด่องค์ราชัน และองค์ราชินี นำโดยนายสุวิทย์ศรีสุข ประธานชมรมจิตอาสาพัฒนาสังคมจังหวัดพิษณุโลก และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เสียงมหาชน ร่วมกับทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิต ได้ร่วมกันนำข้าวสารอาหารแห้งพร้อมเงินสดมามอบให้ โดยมีรายนามดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณกันทยาผู้สวัสดิ์พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก มอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งชุด พร้อมเงินสงเคราะห์ครอบครัวครอบครัวละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็นเงิน หกพัน บาท
ผมในฐานะนะครับกำนันนะครับตำบลบ้านแยง นะครับ ซึ่งก็อยู่คือในวันนี้ครับคืออยู่ในเขตปกครองนะครับในในตำบลของผม ก็ได้ความขอบพระคุณนะครับที่โครงการนี้ นะครับที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ นะครับราษฎร นะครับของตำบลบ้านแยง ซึ่งก็ยังมีอีกมากนะครับที่ยัง รอนะครับรอความช่วยเหลือ นะครับจากทางภาครัฐ นะครับ ซึ่งทางผู้นำเราเองนะครับก็พยายามที่จะนะครับได้ตรวจสอบนะครับได้ค้นหา นะครับผู้ที่ด้อยโอกาสนะครับด้วยความเป็นธรรม นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง คณะของจังหวัดนะครับท่านนายอำเภอ นะครับที่ได้ให้ความกรุณานะครับมานะครับเยี่ยมแล้วก็มอบสิ่งของ พร้อมทั้งเงินช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับด้วยความขอบพระคุณนะครับผม
ละครไทย ได้รับเกียรติจากท่านพมจ.พร้อมได้ทีมงานมา มาเยี่ยมผู้ผู้พิการนะครับแล้วก็เอาสิ่งของเอาอาหารข้าวสารเอาเงินมามอบให้ นะครับ ก็ถือว่า ทางจังหวัดโดยท่านผู้ว่าระพีผ่องภูกิจท่าน มีความห่วงใย คนพิษณุโลกนะครับ นโยบายหนึ่งในสามข้อของท่านผู้ว่าคือเรื่องการช่วยเหลือผู้ยากไร้คนป่วยคนเจ็บคนพิการอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็คือ วิธีการที่ทำมา ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่พมจอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ทีมงานแล้วก็หวังว่าคงจะได้มาเยี่ยมในพื้นที่ของเรานะในโอกาสอื่นๆนะเป็นงานอื่นด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทางสำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดนะคะพร้อมด้วยท่านท่านนายอำเภอนครไทยนะคะแล้วก็ผู้นำชุมชนและก็อาสาสมัครพัฒนาสังคมนะคะอพม ของนครไทยก็ได้ร่วมกันนะคะมาร่วมโครงการปรองดองสมานฉันท์เยี่ยมบ้านผู้ผู้ด้อยโอกาสในวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เราก็มีห้ารายที่ผ่านมาอันนี้เป็นหลังสุดท้ายค่ะที่ผ่านมาก็ไปเยี่ยมที่ห้วยเฮียที่ตำบลบ้านพร้าวนะคะแล้วก็ที่บ้านแยงที่นี่ซึ่งจากสภาพแต่ละรายที่ที่เราไปเห็นนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้พิการนะคะเป็นผู้พิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็เออก็ยากจนนะคะยากจนแล้วก็หลายรายก็ต้องอาศัยต้องการเรื่องของการซ่อมแซมบ้านก็มีนะคะสำหรับวันนี้คุณลุงคุณลุงนี่อยู่คนเดียวค่ะ นะคะอยู่คนเดียวก็อาศัยเพื่อนบ้านช่วยกันดูแลเพราะนั้นก็ลำบากค่ะ มาวันนี้ก็คือเป็นโครงการนะคะเป็นโครงการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านผู้ว่าระพีผ่องบุพกิจเนี่ยเอ่อท่านให้ทำโครงการนี้เพื่อที่จะเป็นการให้พวกเราเลยนะคะเป็นเอ่อได้มาร่วมกันสมานฉันท์ที่จะมาดูแลผู้ด้อยโอกาสในแต่ละพื้นที่นะคะของโครงการเราก็ไปทั้งเก้าอำเภอนะคะ เอ่อแล้วก็วันนี้ก็มาที่นครไทยแล้วก็หวังว่าเอ่อจากโครงการนี้นะคะก็จะทำให้เอ่อผู้ที่นะคะที่มีแล้วนะคะมีกำลังมากพอก็ให้มาเผื่อแผ่แล้วก็มาช่วยกันดูแลผู้ด้อยโอกาสในชุมชนของตัวเองนะคะไปดูว่าผู้พิการหรือผู้สูงอายุที่ถ้าอยู่ตามลำพังยากจนแล้วก็ไม่มีญาติพี่น้องเนี่ยนะคะก็ต้องอาศัยความเอื้อเอื้ออาทรของคนในชุมชนที่จะดูแลนะคะแล้วก็เราก็ถึงจะได้อยู่กันอย่างสงบสุขนะคะ
ทางรายการขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ร้านดวงดีศูนย์รวมพระบูชา ร้านตัดชุดกีฬารุ่งสปอร์ต พยงปิโตเลียม ร้านโชคเจริญพาณิชย์ถนนสนามบิน สถาบันสอนภาษา My English ร้านโอท็อปสมุนไพรบึงพระ ที่ให้การสนับสนุนรายการดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวมมาณโอกาสนี้ทางรายการของเราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งหกครอบครัว มีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หากคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้าน พบเห็นคนที่ยากจนคนพิการ ผู้ด้อยโอกาสทางสังคม เพื่อให้บุคคลเหล่านี้ได้มีชีวิตที่ดี อยู่ในสังคมได้ต่อไป กรุณาแจ้งขอความช่วยเหลือมาได้ที่รายการมุมชีวิต หรือหน่วยงานและองค์กรใดที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมกิจกรรมกับทางโครงการ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยงานของท่าน กรุณาแจ้งความประสงค์มาได้ที่รายการมุมชีวิต ตามหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ท้ายรายการ ติดตามรับชมรายการมุมชีวิตย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยพิมพ์มุมชีวิตพิษณุโลก ตามด้วยตอนที่ท่านก็จะไม่พลาดในการรับชม คุณผู้ชมคะ นี่คือโครงการสมานฉันท์เพื่อผู้ด้อยโอกาสในทุกอำเภอ ที่ทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพิษณุโลก ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมผู้ยากไร้ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสในสังคม ในทุกอำเภอ เพื่อให้กำลังใจ เพื่อความปรองดอง เพื่อความสุขของคนไทยได้กลับมารักและสามัคคีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่คือทั้งหกครอบครัวที่ทางทีมงานถ่ายทำรายการมุมชีวิตได้ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมถึงบริษัทห้างร้านต่างๆ และประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลก ทำความดีถวายแด่องค์ราชัน และองค์ราชินีของเรา
ชีวิตนี้มุมดีๆมีทุกคน มีตัวตน แต่ละคน กลับอ้างว้าง ให้รางวัลชีวิตเขาไกลอับปาง เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลัง ยังศรัทธา มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลากลืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล คุณค่าเขามีเพียงเงาใครไม่เห็น แอบซ่อนเร้นไม่ได้เป็น ตามกระแส คนดีๆอยากให้มีคนเทคแคร์ กลัวท้อแท้กำลังใจ ให้เขาเอ่ย มุมชีวิตที่ไปเจอ มีมากมาย หญิงและชายหลายหลายวัย ได้ค้นหา ถูกทอดทิ้งเพราะสังคม ไม่นำพา การเวลา คืนเข้าไป ไม่เลี้ยวแล